สวัสดีครับผมนาย Techhangout ข้างหลังผมคือ HAVAL JOLION Sport รุ่นย่อยใหม่ ราคาถูกลงตกแต่งดุดันขึ้น แน่นอนว่ามันคือ HAVAL JOLION Sport นะครับตำแหน่งการตลาดของมันเนี่ยคือเขาจะมาแทนตัว Tech กับตัว Pro ก่อนหน้านี้ มีการตัดออปชันหลากหลายอย่างออกไป เพื่อเป็นรุ่นเริ่มต้นรุ่นใหม่ในชื่อ Sport ส่วนรุ่น Ultra ยังคงมีอยู่เปลี่ยนหน้าตาเหมือนกัน แต่จะไม่ใช่หน้าตาแบบนี้ก็คือหน้าตาตัวที่เราเคยเห็นก่อนหน้านี้ แต่ตัวสปอร์ตจะได้หน้าตาที่ดุดันขึ้นตกแต่งใหม่ขึ้นนะครับ เน้นสีดำมากขึ้นกว่าเดิม ส่วนราคาเนี่ยคาดว่าน่าจะถูกกว่าตัว Tech และก็ตัว Pro ก่อนหน้านี้นะ เพราะว่าออปชันหลายหลายส่วนเนี่ยหายไป แน่นอนครับว่าเรื่องของขนาดมิติตัวรถก็คือเหมือนกับรุ่นก่อนหน้านี้ เพราะว่าคันนี้เป็นการเปลี่ยนหน้าตาเล็กน้อย เสริมคิ้วขอบล้อตรงนี้เข้ามาเท่านั้น ยาว สี่จุดสี่ เมตร กว้าง หนึ่งจุดแปด และก็สูง หนึ่งจุดหก ส่วนฐานล้อเนี่ยยาวถึง สองจุดเจ็ด เมตรนะครับผม ก็เป็นขนาดคู่แข่งประมาณ เอช อาร์ วี Toyota Cross พวกนั้นนั่นเอง และในรุ่นล่าสุดคือในตัวสปอร์ตเนี่ยเราจะได้กระจังหน้าการออกแบบแบบใหม่ แต่ตัว Ultra หน้าตาเหมือนก่อนหน้านี้ครับ รุ่นนี้เน้นความดุดันมากขึ้น และก็โลโก้แบบใหม่ ฟอนต์ใหม่แล้วนะครับ ใส่เข้ามาให้ กล้องรอบคันคันนี้ไม่มีโดนตัดออกไป มีแค่กล้องหลังเท่านั้นเลย ก็ถือว่าดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยชุดนี้ใหม่หมด มีความดุดันเส้นแนวตั้งนะครับ ปากคว่ำลงจากเดิมที่เป็นปากยิ้มแนว V อันนี้คือแบบ V คว่ำเท่ขึ้นดุดันขึ้นด้วยนะ ซึ่งในรุ่นสปอร์ตเนี่ยเขาจะพยายามลดความเป็นโครเมียมความเป็นจีนให้น้อยลงไปนะครับทำให้ด้านหน้าเนี่ยไม่มีโครเมียมเลย ชุดกันชนออกแบบใหม่คล้ายกับตัวก่อน Minor Change ของต่างประเทศ แต่มีการเสริมสีดำตรงนี้เข้ามาให้ดูสปอร์ตมากขึ้น เน้นสีดำตรงนี้เป็นหลัก แล้วก็ไฟหน้าเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด ก็คือเป็นตัว T แนวยาวแบบนี้นะครับ ไฟเลี้ยวเนี่ยจากรุ่น Ultra เนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี ตรงนี้เยอะๆนะครับ รุ่นนี้ลดทอนลงไปเหลือไฟเลี้ยวอยู่แค่ตรงนี้เท่านั้น แล้วก็ไฟ Daytime Running Light ไฟสูงเป็น Full แอล อี ดี นะครับผมก็ใส่เข้ามาให้เหมือนกัน และแน่นอนว่าจุดเด่นแตกต่างหลักๆ ก็คือตัวล้อเราได้สีรมดำเข้ามาแล้ว อันเนี้ยสปอร์ตมากขึ้นดุดันมากขึ้น โลโก้ HAVAL แบบใหม่นะครับผม ซึ่งจุดนี้ผมว่าล้อเนี่ยทำให้รถดูเท่ขึ้นเยอะนะ รวมถึงการเสริมคิ้วขอบล้อเข้ามาเนี่ยทำให้ดูมีความเป็น เอส ยู วี ดูมีความลุย มีความแมน และก็สปอร์ตขึ้นด้วยนะ จุดนี้ผมว่าตัดกับสีแดงค่อนข้างดีมาก และอย่างที่บอกไปว่าความยาว สี่จุดสี่ เมตร แล้วก็ฐานล้อเนี่ย สองจุดเจ็ด ถือว่ากว้างยาวพอสมควรครับ แล้วก็รุ่นนี้ตกแต่งสีดำอย่างที่บอกไป ไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้าง แหลกหลังคาข้างบน ขอบประตู และก็การเสริมชายด้านล่างเข้ามาตรงนี้เป็นสีดำต่อเนื่องกับซุ้มล้อนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตขึ้นชัดเจนอย่างที่เขาอยากให้เป็น แล้วก็ ดูเท่ขึ้นนะ ผมว่ามันดูลุยขึ้นด้วยอะ่ะ แม้จะเป็นแบบรถแนว เอส ยู วี ก็ตามแต่ก็แอบลุยนิดนึง อันนี้ดี แต่ blind spot อะไรไม่มีกล้องรอบคันตรงนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ และในด้านท้ายนะครับ สปอยเลอร์หลังสีดำขนาดใหญ่นะ มีการเล่นรูรีดอากาศตรงนี้ทั้งสองฝั่งด้วย และ เอส ยู วี แบบนี้มีใบปัดน้ำฝนหลังมาให้ด้วยนะครับ HAVAL JOLION ยังคงใส่เข้ามา โลโก้อย่างที่ผมบอกไปว่าเขาเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ ฟอนต์แตกต่างกับรุ่นเดิมด้วย คำว่า Jolion เอช อี วี และก็ จี ดับเบิลยู เอ็ม ใส่เข้ามาให้ครบเหมือนกัน แต่ผมแอบรู้สึกว่าพวกฟอนต์เนี่ยมันดูเยอะไปหน่อยนะ มันน่าจะลดทอนหรือว่าปรับให้มันเล็กลงได้มากกว่านี้ ผมว่าน่าจะดู clean มากขึ้นนะครับ รวมถึงกล้องมองหลังใส่เข้ามาให้ และในด้านล่าง diffuser ก็ออกแบบใหม่ทั้งหมดแล้ว ดูสปอร์ตดุดันขึ้น มีไฟตัดหมอกหลังมาให้ ส่วนเรื่องของตกแต่งโครเมียมมีแค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับ ในภายนอกของรถเนี่ยยังคงใส่เข้ามาให้อยู่ แต่ซ่อนท่อเสียไปแล้ว และแน่นอนว่าคันนี้ kick sensor ต่างๆ ไม่มีนะครับ เพราะว่าฝาท้ายเนี่ยเป็นแบบระบบมือนั่นเอง ส่วนห้องสัมภาระนะครับ แน่นอนว่าตัวนี้มีแบตอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับทำให้ค่อนข้างตื้นมากๆนะเนี่ยเรียบไปกับตรงนี้เลย ความจุ สี่ร้อยสามสิบ ลิตรเท่านั้น พับเบาะเป็น หนึ่งพันหกสิบเก้า มีช่องเก็บของ มีไฟตรงนี้มาให้นะครับ แต่ม่านบังสัมภาระอันนี้ไม่ได้ใส่มาให้ และพับเบาะได้ สอง ส่วน หกสิบ สี่สิบ นะครับ ซึ่งต้องบอกตรงว่า เวลาพับเนี่ยก็อาจจะเป็นขั้นลงไปเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าตรงนี้ค่อนข้างสูงนะ แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ใส่ของอะไรต่างๆค่อนข้างโอเคนะ แต่อันนี้แอบ ขัดใจนิดนึงว่ามันค่อนข้างตื้นไปนะ เวลาถ้าใครขนของใหญ่ๆสูงๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ภายในเนี่ยภาพรวมมันก็คือตัวก่อนหน้านี้แหละครับ แต่เราจะเห็นเลยว่าเขาพยายามปรับสีตามความเรียกร้องของคนไทยคือเน้นภายในสีดำนะครับ ไม่ว่าจะรุ่นอันต้าหรือว่ารุ่นสปอร์ตที่เราขับอยู่ได้ภายในแบบเดียวกันก็คือสีดำไม่มีสีขาวอีกต่อไปแล้วนะครับ ใน Jolion รุ่นใหม่ ตำแหน่งการนั่งเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันก็โอเคนะ สบายตาม บี เอส ยู วี หลังคาเหลือเฟือนะครับ สองกำปั้น หัวเข่าผมลองนั่งไม่ติดอะไรนะครับ ถือว่าตำแหน่งการขับเนี่ยโอเค พวงมาลัยปรับได้ สอง ทิศทางนะ ขึ้นลงแบบนี้ เข้าออกไม่ได้ รวมถึงการออกแบบปุ่มต่างๆ ก็คือเหมือนกับรุ่นก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะครับ แต่หลังคาเนี่ยก็ถือว่าไม่มีซันรูฟและ แล้วก็เน้นโทนสีขาวเป็นหลักนะครับ มีไฟ แอล อี ดี มาให้ปกติเลย กระจกตัดแสงไม่ auto นะครับผม รวมถึงตัวคอนโซลเนี่ยเขาจะออกแบบเป็น สอง ชั้นนะ นี่ลอยแบบนี้เลย อันนี้เป็น Apple CarPlay แบบเสียบสายใส่ของได้ แล้วก็ข้างบน ที่วางมือถือแต่ไม่มีชาร์จไร้สายแล้วนะครับ หัวเกียร์แบบนี้ แล้วก็ตัวเบาะเองสีดำแล้วนะครับเนี่ยก็ทรงแบบสปอร์ตวัสดุหนังสังเคราะห์นะ ก็ถือว่านั่งสบายระดับหนึ่งนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ ส่วนอันนี้เป็นเบาะปรับมือ แน่นอนครับว่าโลโก้พวงมาลัยอันนี้เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ ส่วนปุ่มต่างๆก็คือเหมือนรุ่นก่อนแหละ แต่ผมชอบสีดำกับสีเงินแบบนี้มากกว่า รุ่นก่อนหน้าที่เป็นสีครีมแล้วก็สีแบบทองๆแดงๆเนาะ แต่ปุ่ม Adaptive Cruise Control อะไรคือหายไปหมดแล้ว เพราะว่าคันนี้โดนตัดไป รวมถึงหน้าจอตรงนี้ก็เป็นดิจิตอลนะครับ ปรับเปลี่ยนหน้าตาได้ สาม แบบแฟชั่น dynamic และก็เทคโนโลยีนะครับ ก็ยังคงหวือหวาเช่นเดิมนะ แล้วก็ดูดีพอสมควรครับ รวมถึงจอกลางนะครับ มีการเสริมโครเมียมมานะ ผมแอบรู้สึกขัดใจตรงนี้มากเลย มันดูแบบเป็นจอแท็บเล็ตจีนไปหน่อยนะ ในเรื่องของการออกแบบ แต่การใช้งานการสัมผัสก็ถือว่าเป็นปุ่มใหญ่ค่อนข้างง่ายครับ สัมผัส ระดับดีระดับหนึ่งแล้วกันอาจจะไม่แบบติดนิ้วหรือว่าลื่นไหลมากนัก แต่ก็โอเคครับเนี่ยในการใช้งาน Apple CarPlay Android Auto มีคีย์ลัดด้านขวามาให้นะครับผมปรับแอร์โอเค ส่วนนี้ใช้งานได้ไม่ติดอะไร แต่แค่การออกแบบตรงนี้อาจจะดูไม่ค่อยสมกับราคาเท่าไหร่นักนะครับเนี่ย ส่วนปุ่มข้างล่างนี้ก็เป็นคีย์ลัดเปิดปิดแอร์ เอ ซี อากาศไหลเวียน แล้วก็ ตัวปิดหน้าจอปิด mute ต่างๆพวกนี้กดตรงนี้ แต่ปุ่มนี้หายไปเพราะว่าไม่มีกล้องรอบคันแล้วนั่นเอง รวมถึงที่เขาปรับเปลี่ยนรุ่นล่าสุดสีดำทั้ง Ultra และก็สปอร์ตเนี่ย ตรงนี้บุนุ่มนะครับ แต่การเสริมโครเมียมเข้ามาแทนสี rose gold อันเก่าที่เป็นแบบด้าน ผมแอบชอบแบบด้านมากกว่าเงินนะ แต่แบบด้านนะขอเป็นสีเงินด้านน่าจะลงตัวขึ้น หรือว่าเป็น piano black ไปเลยน่าจะดูดีกว่านี้ แล้วก็เสริมลายคล้ายๆคาร์บอนเข้ามาตรงนี้ บุนุ่มมาให้ตรงนี้เป็นสีดำนะครับผม นี่บุนุ่มนะ อันนี้ก็นุ่ม แต่นี้แข็ง ก็ถือว่าดูใช้งานได้จริงมากขึ้น แล้วก็ไม่สะท้อนตาเท่ากับสีขาว ผมชอบแบบนี้มากกว่า ช่องแอร์ก็แบบเดิมนะครับ ปุ่มไฟฉุกเฉินขนาดใหญ่ และก็ที่วางมือถือโอเค แต่ไม่มีชาร์จไร้สาย มีแค่ที่ร้อยสายเสียบชาร์จขึ้นมาผ่านรูตรงนี้เท่านั้นนะครับ จากด้านล่าง ที่วางของมีมาให้ แล้วก็วางมือถือแนวตั้งแนวนอนแบบนี้ ก็ใส่ได้ ที่วางบัตรจอดรถต่างๆ มีมาให้ เบรกมือไฟฟ้า หัวเกียร์แบบหมุน เช่นเดิมนะครับ แล้วก็ที่วางแก้วนะครับ รถจีนทุกคันผมเจอปัญหาหมดเลย คือมันจะเล็กมาก เนี่ย เล็กแล้วก็ใหญ่ ซึ่งถ้าวางสองแก้วหรือวางแบบนี้ มันวางไม่ได้แน่นอนนะครับ สมมติผมมีสองแก้วนะ เจอปัญหาแบบนี้เกือบจะรถทุกยี่ห้อเลยที่เป็นเมืองจีนเนี่ยจะวางแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าเมืองจีนเขาจะเน้นกินชาร้อนที่เป็นขวดมากกว่า ทำให้เรื่องนี้คนไทยอาจจะไม่ค่อยถูกใจ เสียงประตูก็ถือว่าแน่นใช้ได้นะครับผม การตกแต่งตรงนี้ก็เป็นวัสดุ แข็งซะส่วนใหญ่แต่ตกแต่งให้ดูเหมือนหนัง มีเสริมโครเมียมมาอีกแล้วนะครับ ตรงขอบประตูนี้แล้วก็วัสดุสีตรงนี้ออกแบบใหม่ วัสดุแข็ง ตรงนี้แข็ง มีบุนุ่มมาให้ตรงที่วางแขนครับ ก็ถือว่า ตำแหน่งวางแขนเนี่ยโอเคกำลังดี แล้วก็กระจก เป็นแบบ ไม่ auto นะครับ ทั้งขึ้นทั้งลง จะ auto แค่คนขับเท่านั้นนะ ส่วนพื้นที่นั่งเนี่ยต้องบอกว่าเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือมันกว้างมากนะ คือ legroom มันเยอะมาก อันนี้ตำแหน่งผมขับเมื่อกี้เลยนะครับ ฐานล้อ สองจุดเจ็ด เมตร มีผลดีในเรื่องนี้แน่นอนคือนั่งสบายมาก มีแอร์หลังมาให้ มีที่ชาร์จมาให้ Type A สองตำแหน่งนะครับ อุโมงค์กลางไม่มีเลยเพราะว่าเป็นรถขับหน้าด้วย จุดนี้คือแบบดีอ่ะ ใครเน้นนั่งข้างหลังผมว่ารุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์พอสมควร แน่นอนครับว่าตัวเบาะเนี่ยเอนกำลังดีนะ ไม่ติดขัด แล้วก็ headroom เหลือเฟือประมาณหนึ่งกำปั้นแบบนี้นะ ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ อย่างที่บอกไปคือตำแหน่งการนั่งข้างหลังผมโอเค ไม่มีอะไรติดขัดเลย แค่ไฟตรงนี้ยังคงเป็นหลอดไส้อยู่ แล้วก็ไม่มีที่วางแขน ที่วางแก้วน้ำมาให้ในด้านหลังนะครับ แอบน่าเสียดาย รวมถึงขอบประตูเนี่ย อย่างน้อยก็อ่ะให้มาสองตำแหน่งวางขวดน้ำได้ แต่วางแก้วอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับ ในส่วนของ ประตูด้านหลัง ส่วนในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ ต้องบอกตรงว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นที่เขาตัดทุกอย่างออกไปเกือบหมดเลย มีแค่ Cruise Control แบบปกติเท่านั้นที่ใส่มาให้ ไม่ใช่ Adaptive ไม่มีกล้องรอบคัน ไม่มี Blind Spot นะครับ ก็เน้นทำราคาที่ถูกลง ก็ต้องรุ้นกันว่าวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยราคาจะเท่าไหร่ แต่ผมบอกเลยว่าอาจจะต่ำกว่าตัวเริ่มต้นในเจนที่แล้วด้วย ซึ่งเขาจะเหลือแค่กล้องหลังแบบนี้เท่านั้น แต่อย่างดีที่เส้นเนี่ยเลี้ยวตามพวงมาลัยยังคงใส่มาให้ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ แล้วก็ปรับมุมได้ สาม มุมแบบนี้นะครับผม อ่ะ ก็ยังมีกล้องมาให้แล้วกัน จุดที่ชอบในตัว HAVAL JOLION Sport นะครับ รุ่นเริ่มต้นแต่กระจังหน้าออกแบบใหม่ ดุดันสปอร์ต ซี่แนวตั้งสีดำ และโลโก้ใหม่ ฟอนต์ใหม่ ผมว่าเท่ขึ้นเยอะเลย จุดที่ชอบอีกจุดหนึ่งนะครับ คือการที่เขาเปลี่ยนภายในเป็นสีดำล้วนแบบนี้ ดูดีขึ้น ดูใช้งานดีขึ้น แล้วก็ดูเท่ขึ้นเยอะเลย อีกจุดหนึ่งที่ชอบคือเรื่องของพื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ผมว่านั่งสบายโปร่งโล่งนะ ทั้งเรื่องของ headroom legroom แล้วก็อุโมงค์กลางไม่มีเนี่ย ผมว่าโอเคเลย ข้างหลังนั่งสบายแล้วก็เป็นจุดดีมากๆ จุดที่แอบขัดใจจุดแรกเลยนะ คือโครเมียมข้างนอกเนี่ยไม่มีเนาะ แต่เขามาใส่ข้างในกันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นขอบหน้าจอตรงนี้ ขอบตรงนี้ แล้วก็ขอบตรงประตูเนี่ย ซึ่งผมมองว่ามันดูไม่ค่อยพรีเมียมเท่าไหร่ ทั้งเรื่องของ feeling การออกแบบของมัน แล้วก็ผิวสัมผัสมันเนี่ยดูธรรมดาไปนิดนึงครับ อีกจุดหนึ่งที่แอบขัดใจนะครับ คือกล้องรอบคัน ระบบช่วยเหลือการขี่เตือนการชนหรือ blind spot เนี่ยไม่มีมาเลยนะครับ อย่างน้อยขอกล้องรอบคันหรือ blind spot ใส่มาก็ยังดี อีกจุดหนึ่งคือเรื่องของพละกำลังเครื่องยนต์มอเตอร์ไฮบริดพวกนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงกับรุ่นก่อนหน้านี้ รวมถึงซอฟต์แวร์ต่างๆ ก็คือการกินน้ำมันยังคงเป็นจุดหนึ่งที่คันนี้ไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่ เน้นขับ เน้นซิ่งซะมากกว่า อัตราสิ้นเปลืองเลยไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นัก ตอนนี้เราก็มาขับอยู่ในตัว HAVAL JOLION Sport นะครับผมต้องบอกก่อนว่าตอนที่ทดสอบตอนนี้ยังไม่รู้ราคานะครับว่าจะเท่าไหร่ แต่ด้วยการวางตลาดของมันก็คือเป็นรุ่นเริ่มต้นรุ่นใหม่แทนที่ตัว Tech กับ Pro ก่อนหน้านี้นะครับ แต่เรื่องของพละกำลังก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงสเปคเลยแม้แต่นิดเดียว เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน หรือว่าเมื่อเทียบกับ Ultra คำว่าสปอร์ตไม่ได้แปลว่าจะเร็วขึ้น แต่เป็นสปอร์ตคือรุ่นเริ่มต้นนั่นเองครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ไฮบริดเช่นเดิมนะครับ เหมือนที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นแหละ ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร ก็ถือว่าเป็นสเปคพื้นฐานทั่วไป แต่ต้องบอกก่อนว่าทาง Great Wall Motor หรือว่า Haval เนี่ยเขาบอกเลยว่า Jolion ไม่ใช่รถที่เน้นประหยัดน้ำมัน มันไม่ได้ประหยัดน้ำมันที่สุดในเมื่อเทียบกับคู่แข่งนะครับ เน้นการขับสนุก เน้น feeling การขับให้มันสปอร์ตมากกว่า ทำให้เรื่องของสมรรถนะในแง่ของอัตราสิ้นเปลืองจึงไม่ได้โดดเด่น แต่เรื่องของอัตราเร่งการใช้งานทั่วไป การใช้งานในเมืองถือว่าค่อนข้างดี เดี๋ยวเรามาลองศูนย์ถึงร้อยนะครับ ในโหมดสปอร์ตของตัว Jolion Sport นะ จริงๆก็สเปคเหมือนเดิม เราลองดูกันว่าจะเท่าไหร่นะครับ โอเคมา สาม สอง หนึ่ง ร้อย ก็ถือว่าประมาณ เก้า วินะครับผม ก็ถือว่าตัวเลขไม่ได้หนีจากเดิมมากนัก ซึ่งตัวเดิมเนี่ยทดสอบกันก็ได้ประมาณ เก้า ปลายๆ หรือว่า สิบ แล้วแต่คนนะครับ แต่นี้คือมีคนนั่งเช่นเดิม แล้วก็มีสัมภาระเช่นเดิม เปิดแอร์ก็ ยี่สิบ เช่นเดิมครับ ถือว่าตัวเลขอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะ เก้า วิ สบายๆ แม้แรงดึงอาจจะไม่ได้แบบสุดเยอะมาก แต่ก็ค่อยๆไปค่อยๆไหล ตัวเลขต่ำกว่า สิบ วิก็ถือว่าเหลือเฟือละในการใช้งานจริง ส่วน แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เป็นอัตราเร่งแซงนะ เดี๋ยวเรามาลองกันว่าโหมดสปอร์ตเนี่ยจะใช้เวลากี่วิ สาม สอง หนึ่ง นี่เสียงเครื่องปั่นแล้วครับ หนึ่งร้อยสิบ แล้ว สิบห้า สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ปั๊บ หกจุดสี่ วิไม่ธรรมดาครับ ในแง่ของอัตราเร่งแซงเวลาเรากระทืบปั๊บ รถก็สามารถปั่นไฟเข้าแล้วก็ขับเคลื่อนได้ค่อนข้างดีกว่าที่คิด เสียงเครื่องไม่ได้ดังมาก แล้วก็ตัวเลข หก วิปลายๆแบบนี้ผมมองว่าเหลือเฟือละในการใช้งานทั่วไป ในแง่ของการเก็บเสียงนะครับ ตัวคันนี้ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมก็คือ เอาจริงๆ ถ้ามองในเรื่องของ feeling การขับขี่ก็คือเทียบกับตัวก่อนหน้านี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งว่าทั้งเรื่องของการเก็บเสียงต่างๆ เสียงถนนถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆ เสียงลมถือว่าดีกว่าที่คิดครับ ส่วนเสียงเครื่องเนี่ยเวลาเร่งไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นักนะครับเนี่ยคือเสียงไม่ได้แบบดังจนเหมือนพวกนิสสันคิกอะไรพวกนั้นไม่ดังขนาดนั้นนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการใช้งานแบตเตอรี่เป็นหลักด้วยนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องยนต์เสริมในการเร่งแซง แต่ในเมืองเนี่ยจะเป็นการใช้งานไฟฟ้าค่อนข้างเยอะกว่า เรื่องของการเก็บเสียงนะครับ ตอนนี้เราขับที่ความเร็ว หนึ่งร้อย นะ ลองฟังเสียงกันดู นี่ เวลาเร่งแซงเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งคือเสียงเครื่องมันไม่ได้เข้ามาดังแบบที่คิด พวก Nissan Kicks หรือ เอช อาร์ วี เนี่ยเสียงดังกว่านี้นะ อันนี้ผมชอบเก็บเสียงค่อนข้างดีครับ ส่วนเสียงลมในความเร็ว หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ดีกว่าที่คิด แล้วก็เสียงถนนก็โอเคครับ ถือว่าภาพรวมการเก็บเสียงเนี่ยค่อนข้างดีนะ จะมีเสียงลมตรงกระจกมองข้างที่แทรกเข้ามาบ้างเล็กน้อย เมื่อความเร็วเกินร้อย แต่ส่วนอื่นเมื่อเทียบกับราคาที่เป็นรุ่นเริ่มต้น ผมมองว่าโอเคนะ ในเรื่องของการขับขี่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะ แต่เราก็จะพูดกันสักเล็กน้อย พวงมาลัยสามารถปรับได้ สาม แบบ Light Comfort Sport แล้วก็โหมดการขับขี่เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ลองโหมด Normal เนี่ย แต่พวงมาลัย Sport น้ำหนักก็อยู่ในเกณฑ์ที่หนักอยู่นะ แล้วก็มีความคมระดับหนึ่งครับ แต่ถ้าพวงมาลัยเป็น Light ปั๊บ มันจะมีความไวขึ้นไว้ขับขี่ในเมืองเนี่ยจะค่อนข้างไว แต่ถ้าเป็นสปอร์ตทั้งคู่ผมมองว่าเซตมาในความเร็วค่อนข้างโอเคครับ เมื่อเทียบกับตัวรถอย่างเงี้ยอะสมมติเขาขับร้อยนึงแล้วอยากเปลี่ยนเลนปุ๊บ เนี่ยคือพวงมาลัยอาจจะไม่ได้คมเป๊ะมากเมื่อเทียบกับตัวรถไซส์แบบนี้ไม่คมเท่าไหร่ แล้วก็น้ำหนักกลางๆไม่ได้หนักจนแบบมั่นใจขนาดนั้นครับ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ผมรู้สึกว่าพวงมาลัยเนี่ยเบาไปนิดนึงเมื่อเทียบกับความเร็วสูงแบบนี้นะครับ เนี่ย แต่ที่ผมชอบคือเรื่องของช่วงล่างการขี่ของเขาเนี่ยแม้จะเป็น torsion beam ในด้านหลังก็ตามแต่สามารถซับแรงสะเทือนได้ค่อนข้างดีกว่าที่คิด ในการขับขี่ในเมืองไม่กระเด้งกระดอนครับ คือจุดนี้โอเคนะ คนที่ขับทั่วไปขับในเมือง ช่วงล่างแบบนี้กำลังดีครับ รวมถึงในการขับต่างจังหวัด การโยนอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าอืมเขาเซตมาดีกว่าที่คิดนะ เมื่อเป็น torsion beam เนี่ย ผมรู้สึกว่า feeling ดีกว่า เอช อาร์ วี ด้วยซ้ำ แต่จะอยู่ประมาณพวก Nissan Kicks นะครับ คือ feeling ขับสนุกแบบนี้โอเคเลย เอช อาร์ วี มันจะติดโยนไปบ้างเล็กน้อย แต่คันนี้ไม่ค่อยรู้สึกครับ ถือว่าการขี่จริงๆก็เหมือนกับรุ่นก่อนหน้านี้แหละ ถ้าใครลองแล้วชอบตัวนั้น ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ ขับแล้วมั่นใจระดับหนึ่ง ถ้าไม่เกิน หนึ่งร้อย ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ โอเคมาก ส่วนในแง่ของอัตราสิ้นเปลืองนะครับ ก็ คนใช้ HAVAL Jolion น่าจะมีดราม่ากันเยอะเหมือนกันนะ ก่อนหน้านี้เพราะว่าอัตราสิ้นเปลืองที่ไม่ค่อยประหยัดเท่าไหร่นะครับ ก็ครั้งนี้ทาง Great Wall ก็พูดตรงๆเลยว่า Jolion ออกแบบมาไม่ได้เน้นความประหยัดที่มากที่สุดในคลาสนะครับ แม้จะเป็นเครื่องไฮบริดแบบนี้ก็ตามแต่อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยก็จะไม่ได้แบบเป็นจุดขายหลัก หรือว่าเป็นจุดที่เราจะเน้นหลักๆในการขับขี่คันนี้ ทำให้ก็พอเข้าใจได้กันว่าโอเคเขาคง ยึดแนวทางนี้แหละ ไม่ได้จะให้มันประหยัดหรือว่าจะอัพซอฟต์แวร์ให้มันประหยัดได้มากกว่านี้แล้ว ก็ที่ผมทดสอบขับจริงเนี่ยก็มีช่วงในเมืองรถติดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง โลลิตรนะครับผมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ เมื่อเทียบกับคู่แข่งต้องบอกตรงว่าอาจจะไม่ได้ดีเท่านะครับ พวก Kicks เอช อาร์ วี ประหยัดกว่า แต่ถ้าต่างจังหวัดเนี่ยผมขับได้ประมาณ สิบสี่ โลลิตร ก็อยู่ในเกณฑ์โอเคนะ สิบสี่ โลลิตรก็พอได้ แต่ถ้ามองว่ามันเป็นไฮบริด ที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วย มันน่าจะดีกว่านี้ ก็แล้วแต่ละกันว่ามาลองขับเนี่ยพอใจกับ feeling การขี่อัตราเร่งของมันไหม อัตราสิ้นเปลืองอาจจะไม่ใช่จุดเด่นที่เอามาตัดสินใจก็ได้ครับ แล้วแต่คนชอบแล้วแต่ว่าเราจะเน้นขับขี่ เน้นประหยัดหรือว่าเน้นอะไร แน่นอนครับว่าภาพรวม HAVAL Jolion Sport เนี่ยชื่อ Sport ก็จริงแต่ไม่ใช่เป็นรุ่นที่แรงขึ้น หรือว่าเป็นรุ่นท็อปที่มาแทน Ultra มันกลายเป็นรุ่นเริ่มต้นที่มาแทนตัว Tech กับตัว Pro ก่อนหน้านี้ ตัดออปชั่นไปเยอะกว่าเดิม เน้นราคาที่จับต้องได้ง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตกแต่งเอาใจวัยรุ่นเอาใจผู้ชาย สายสปอร์ตสายเท่มากขึ้น ผมว่าด้านหน้าเนี่ยลงตัวมากโครเมียมน้อยลงดูดีขึ้นเยอะกว่าเดิมมากๆครับ ส่วนเรื่องราคานะครับวันที่ลงคลิปเนี่ยน่าจะพอทราบกันแล้วว่ามันประมาณเท่าไหร่ แต่ผมมองว่าน่าจะถูกกว่าเดิม ถูกใจไหมก็ลองดูออปชั่นดูสเปคกันอีกทีหนึ่งแต่แอบเสียดายในเรื่องของพละกำลังไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรเท่าไหร่นัก ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ต้องตัดสินใจกันดูครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณทาง Great Wall Motor ประเทศไทยที่เชิญทาง Techhangout AUTO มาร่วมทดสอบใช้งานกันแบบจัดหนักจัดเต็มแบบนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ผมนายขอตัวลาไปก่อน ไปพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและก็สวัสดีครับ